Hello student, welcome to the classroom. Good morning. How are you today? อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีหรือเปล่าเอ่ย ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแอมก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำศัพท์เรื่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะเด็กๆ Animal แปลว่าสัตว์ค่ะอ่าสัตว์ชนิดแรกที่พวกเราเห็นกันอยู่ในบ้านทั่วๆไปเลยนะคะเด็กๆ cat cat แปลว่าแมวค่ะเด็กๆ dog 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 สุนัขค่ะ bird bird นกค่ะเด็กๆ fish fish ปลาค่ะ ไก่ chicken chicken duck duck เป็ดค่ะเด็กๆ ant ant มดค่ะ cow cow วัวนั่นเองค่ะเด็กๆ sheep sheep แกะนั่นเองค่ะเด็กๆ horse horse ม้าค่ะเด็กๆ และสุดท้ายเลย rabbit rabbit กระต่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆ เคยเห็นสัตว์ชนิดต่างๆ ที่คุณครูแอมพาท่องคำศัพท์ไหมเอ่ย ไหน บ้านใครเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนบ้างเอ่ย ยกมือให้คุณครูแอมดูหน่อย เก่งมากเลยค่ะ เก่งทุกคนเลย เยี่ยมมากๆเลย ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกท่องคำศัพท์ที่คุณครูแอมพาท่องไปนะคะ เด็กๆ ค่ะ และเด็กๆ ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรนั่นเอ่ย เด็กๆ บอกคุณครูแอมหน่อยนะคะ สัตว์เลี้ยงที่เด็กๆ ชอบเลี้ยงนั่นคือสัตว์อะไร ค่ะ คลิปนี้คุณครูแอมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ คลิปนี้ bye bye see you again tomorrow.